สวัสดีครับสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเนาะ สโลแกนก็ครับเลี้ยง3 เดือนกิน3 นาทีนะครับเนาะ เมื่อยามแรงบรรยากาศเดียวนี่ กับบไดครับบไดอบวง บอกให้ฟังนะบอกให้มวนบอกปัญหานะปัญหา ครับยามคนแรงปัญหาล้วนๆครับเนาะ แต่ละสายพันธุ์นะครับเด้อพี่น้องเอ้ย จริงๆดก ครับดกสู่สายพันธุ์ครับเนาะให้เบิ้งครับเบิ้ง นี่ผมคอกเดียวครับคอกเดียว เดี๋ยวสิว่าโม่นะครับเนาะคอกเดียวนี่ นี่ครับคอกเดียว ให้เถเบิ้งนะครับเนาะ มันสน นี่ครับแค่เบิ้งนะครับเนาะคอกเดียวนี่ มีบริการมันกัดครับมันเลยอายุมาแล้ว แต่น้อยๆก็บ่อยากให้เบิ้งนะครับเนาะ จริงๆถ้าเป็นหนูพุกหนูแผงครับตามสายพันธุ์ครับ ดกแน่นอน แต่ว่ามันกับบดกสุขอนะครับเนาะ อันนี้ผมไอ้ คอกเดียวครับคอกเดียวก็รุ่นเดียวกันครับเนาะ ทางคนก็ว่าเอ้า ของข่อยคือบอกลูก แมนครับ ทางคนก็บอก หาลักเทือบางเทือนะพี่น้องต้อง สังเกตหนูเฮาว่ามันเป็นยังไง ถ้าช่วงหนูออกลูกกับช่วงนี้ครับช่วงเดือน11เดือน10เดือน8เดือน9ครับ เขาสิเข้าหน้าฝนเบิดหน้าฝนครับเพราะเขามันสิออกห่วงนะครับเนาะ จริงๆหนู ถ้าเลี้ยงก็ดีครับออกดกครับ8 9 โต10 โต ถ้าออกไลก็บ่ดีครับออกไลพ่อแม่จอย <laughs> จริงๆเกษตรกรต้องศึกษาครับศึกษาอันนั้น เขาเบิ่ง YouTube คือผมครับเบ้าก็เป็นแนวทาง ทั้งเท่ก็นี่ครับทายสิผมก็เอาให้เบิ่งลูกมันหลาย ทั้งเท่ลูกบอกกับมี่ครับ ผมก็บ่ได้ทายเบิ่งเนาะ มันเป็นลักษณะนั้นครับเนาะ พี่น้องศึกษาให้มัน โอ้ ต้องอีหลีครับอีหลีคือว่า ตอนนี้ คนเซาเลี้ยงก็หลายครับ บ่ฮู้สาเหตุหยังผมก็บ่ฮู้ครับว่าเป็นหยังคือเซาเลี้ยง แต่ของผมนี่คือเดินครับเดินไปเรื่อยไปเรื่อย มีแต่เดินหน้าต่อครับบ่มีเซาเลี้ยงครับ ห้างเทื่อกับว่าเอ้า เลี้ยงแล้วขายไสครับแม่นครับ ข้าวนั้นถามสุคนเลยว่าเลี้ยงแล้วขายไส ถามว่าในหมู่บ้านเฮา ติดตลาดยัง พ่อยัง แต่ว่าถ้าเลี้ยงหลายเกินเนี่ยผมก็บ่แน่ใจครับว่าอนาคตเป็นไงครับ เลี้ยงหลายเกิน คนกินมันกินเป็น บางคนเป็นจำพวกนะครับเนาะ บ่ได้กินคือหมูคือไก่นะครับนะ หมูไก่กินทุกคนแต่ว่าหนูนี่ กินเป็นบางชุด บางพี่น้อง บางคนก็บ่กิน ถ้าแต่คนเคยกินครับกินห้องประจำ คนเคยบ่กินเขาก็ว่ามันคาวมันหยังครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาบ่เคยกินเฮา ต้องตีตลาดตรงนั้นให้มันได้นะครับเนาะ ตอนนี้คือ น่าสิเป็นเรื่องต้นทุนครับต้นทุนคนเลี้ยงหนู มันหลายครับเพราะผมแถวบ้านผมก็เศร้าหลายครับเศร้าหลายเศร้าหลายเติบ แต่ถ้าภาคอีสานก็สู้ครับสู้ ของผมก็ ยับไปเลยครับแต่บ่ค่อยยับตอนช่วงนี้ <laughs> เขาต้องเบิ่งเป็นเทศกาลเป็นหยังเขาต้องเบิ่ง เขาต้องอ่านครับอ่านว่า ช่วงนี้เลี้ยงหนูขายเพื่อหยัง ปีใหม่สงกรานต์ครับมันต้องเบิ่ง และช่วงที่บ่มีเทศกาลนั้นก็บ่ต้องขยายบ่ต้องเพาะนำเนาะ เขาต้องฮู้การตลาดเฮาครับ บ่ว่าเลี้ยงเป็น100 200บ่มัน ตลาดบ่ออกมันก็ตายครับตายเพราะหยังครับ เพราะหัวอาหารเนาะ อันนี้ก็ของผมนี่ก็ อันนี้แม่สาวครับชุดสอง จริงๆอุดมสมบูรณ์ครับ มันดีครับมันดีมันออกลูกหลาย ท่านแม่เฒ่ามากก็คือว่าแล้วครับเนาะ <laughs> ไอ้ที่ออกมือนี่สองข้อครับผม บ่กล้ารับปากว่าออกแล้วให้เบิ่งเลยผมอันนี้ผมบ่แนะนำครับผมกะยานครับ จักสองมือจังให้เบิ่งอันนี้มันก็ รอบแรกผมก็ทายตัวนี้ครับ บอกว่า รับประกันครับอันนี้ของเขา แมนครับแต่ของผมบ่แมนมันต้อง เปิดดูได้เลยไม่ต้องกลัว นะครับผมบ่รับประกันนะครับเด้อแต่ผมบ่ให้เบิ่ง ออกมือนึงเอาเปิดได้ในนึง หันสามมือครับโอเค มือแรกสองมือนี่ก็ท่านพี่น้องพอได้เปิดนะครับถ้ามัน บ่กัดก็ดีไปครับถ้ามันกัดครับมันเสียหายเขาก็เป็นทั้ง2 มือ3 มือก็ยังเปิดเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ผมบ่กล้าการันตีว่าออกลูกไม่รับประกันไม่กัดลูกแน่นอน ผมบ่ต้องรับประกันนะคือว่ามัน เอาแค่เริ่มต้นออกสีนั้นบอลแดงครับออกสีครับประมาณสัก6-7 มื้อนะครับจังเบิ่งกันเนาะครับเนาะ แล้วแต่ฟางผมบ่กล้าครับบ่กล้ารับประกันว่าโอ้ออกนี่ออกเพิ่งออกนี่ดูได้เลย ผมบอก ผมบ่แนะนำครับมันถ้ามันกัดมันเสียหายครับมันเสียหายมันกัดเบิดคอกครับ ถ้ามันได้ให้นมจัก2-3 มื้อครับแน่นอนครับมันบ่กัดแน่นอน นี่นะครับ บางคนก็ว่าก็แล้วแต่ของเพิ่นนะครับนะผมแต่ผมบ่แนะนำครับ ออกมือ2 มือเนี่ยบ่แนะนำให้เปิดเบิ่งให้ถ่ายคลิปอะไรหยังครับเนาะเปิดเบิ่งแค่ให้หัวหาแล้วก็ปิดครับเนาะ การตลาดในหมู่บ้านครับอันนี้ก็ผมบอกรู้ครับ เลี้ยงไงก็ไม่ตันครับรับประกันได้แต่อยู่ที่คนหาตลาดได้ไหมนะครับเนาะ อันนี้ครับเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ ก็คือว่านั่งพะแรงครับนั่งพะแรงเพราะไฟผมก็บอนนะครับนะนี่ อันนี้11 12ตัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคอกเดียวหรือ นั่นน่าจะคอกเดียวครับเป็นรุ่นเดียวกันเลย นะครับ ออกครับออกดีเนาะรับประกันนะครับรับประกัน แต่ว่าพี่น้องเขาสิเลี้ยงแนวใด มันยังสิออกดีนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวเบิ้งครับเบิ้งคอกไหมครับเนาะ คอกนี่บ่อยเบิ้งครับไอ้มันมืดครับมืดนี่ อันนี้เอาไฟซอยครับไฟซอย พอบ่ซอยไฟกับพี่น้องว่าโอ้ยบ่เห็นหุงเลยแล้วครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ ในสุดนี้ประมาณทัก อีก5 วันครับ ครบ3 เดือนครับ เหลือ7ตัวครับ7ตัวผม ตอนแรก12ตัวนะครับเนาะผมก็เลยจัดไป คัดตัวมันใหญ่ในห้องก็เก็บไว้ แต่บ่อเขาต้องสะอาดครับเน้นบ่อต้องสะอาดครับเนาะ หน้าฝนต้องระวังครับนี่ มันบ่ยากครับแต่ว่าก็ยากอยู่ <laughs> บอกคือทวนกระแสนะครับเนาะ เอาต้องเอาไฟซอยครับยามคืนบ่ค่อยเห็นแต่ว่าบ่ตื่นครับบ่ตื่น ถ้าจับบ่ได้ครับจับบ่ได้จับมันกัดมือ <laughs> ครับเนี่ย ยามคืนนะครับยามคืน นี่แหละครับเว้าสู่กันฟังผมยังไม่เลิกเลี้ยงนะครับมา <laughs> ถัดมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ